เกิดอะไรขึ้นครับทำไมทองคำวันนี้เนี่ยถึงพุ่งแรงนะฮะล่าสุดเนี่ยเกือบจะไปแตะถึง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับหรือว่าเงินเฟ้อจะมาแล้วจริงๆแต่คลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
ที่เพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้จะคุยถึงราคาทองคำนะครับหลังจากที่ไม่ได้คุยเรื่องทองคำมานานนะไปคุยกันเรื่อง บิตคอยน์ ซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เลยนะครับนอนเวลาประมาณสักห้าทุ่มเนี่ยนะฮะทองคำเนี่ยถือว่าดีดตัวแรงเลยก็ว่าได้ครับจากจุดต่ำสุดในประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะฮะถึงตอนนี้เนี่ยเกือบจะถึง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะครับสำหรับทองคำเนี่ยการดีดไปถึง สามสิบห้า เหรียญเนี่ยนะฮะถือว่าเยอะมากเลยครับซึ่งหลายคนก็เริ่มมองหาคำตอบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงดีดแรงขึ้นขนาดนั้นนะครับถ้าหากว่าจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเดือนตุลาคมนะครับมันก็มีเรื่องของตัวเลขนะดัชนี ซี พี ไอ นะครับหรือดัชนีที่ที่แสดงถึงเงินเฟ้อเนี่ยในเดือน September เดือนที่แล้วเนี่ยมันออกมาครับซึ่งล่าสุดนี่นะครับต้องบอกเลยว่าเฮ้ย เงินเฟ้อเนี่ยเติบโตรวดเร็วกว่าที่คาดการณ์นะครับจากที่เขาบอกว่าจะโตประมาณ ศูนย์จุดสาม เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเกินไปแล้วฮะเป็น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับรวมแล้วเนี่ย ซี พี ไอ อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับซึ่งก่อนนี้ได้คุยกันนะครับเรื่องของราคาน้ำมันที่เติบโตขึ้นนะครับเรื่องของ supply shock ต่างๆมีการมี demand ในความต้องการมากมายและ supply หรือว่าการผลิตเนี่ยยังผลิตไม่ทันนะครับแล้วก็เร่งการผลิตทำให้วัตถุดิบต่างๆราคาแพงขึ้นน้ำมันสูงอะไรแบบนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแค่เพียงแค่จุดเริ่มต้นแต่ต่อไปเนี่ย สี่ห้า เดือนหรือทั้งประมาณเดือนหน้าปีหน้าเนี่ยนะครับอาจจะเห็นเงินเฟ้อที่แรงกว่านี้ฮะแต่ความจริงตัวเลขเงินเฟ้อขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อสูงไปถึงสูงที่สุดนะครับตั้งแต่มีเดือนตุลาปี สองพันแปด เลยครับและไม่ใช่แค่เรื่องของเงินเฟ้อที่รวมดัชนีราคาน้ำมันหรืออาหารนะครับอันนั้นเนี่ยโตกระฉูดอยู่แล้วนะแต่ในส่วนของเรื่องของสวิตบริการนะครับราคาการบริการหรือ service เนี่ยนะครับธุรกิจบริการเนี่ยนี่ก็ดีดตัวตัวสูงขึ้นด้วยครับและไม่ใช่แค่นั้นนะครับเรื่องของค่าเช่าต่างๆเนี่ยที่เอาไว้วัดเงินเฟ้อได้ประมาณหนึ่งเนี่ยนะครับดัชนีราคาค่าเช่าก็ดีดตัวสูงขึ้นครับหากมองจุดๆนี้นี่นะครับราคาค่าเช่าเนี่ยดีดตัวไปแล้วนะครับแต่กำลังจับตาอยู่ว่าไอ้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยสีส้มนี่คือดัชนีเงินเฟ้อนะครับที่มันก็ล้อๆกันมาโดยตลอดเนี่ยเฮ้ยจะดีดตามต่อไปหรือเปล่าครับและซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านการขยายเพดานหนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะได้ข้อสรุปแล้วนะครับเรียกว่าผ่านการโหวตนะครับการขึ้นเพดานหนี้ระยะสั้นนะฮะเพื่อที่จะลดนะครับหลีกเลี่ยงนะฮะการเบี้ยวหนี้หรือการผิดนัดชำระหนี้นั่นเองนะโอ้โหก็ยิ่งใหญ่ไปโตนะครับประมาณว่าเอายอมให้ก็ได้นะเดี๋ยวกลัวจะไม่ได้จ่ายหนี้นะครับซึ่งหากมองในมุมนี้นี่นะครับเงินเฟ้อนี่มาแรงกว่าที่คิดนะฮะประกอบกับว่า ขยายเพดานหนี้ซึ่งต่อจากนั้นเนี่ยก็ชัดเจนนะครับก็ต้องสร้างกู้หนี้เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งหลายคนพอมองจุดนี้เนี่ยเขาก็กลัวเรื่องของเงินเฟ้อไงแม้กระทั่งคุณลอเรนซ์ซัมเมอร์นะครับก็เป็นอดีตขุนคลังนะครับของสหรัฐเนี่ยยังมาออกมาบอกเลยว่าเฮ้ยเงินเฟ้อเนี่ยได้เจอกันแน่เลยนะครับอีกทั้งเขายังมองว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยยังไม่ได้กลับมาดีเลยนะครับทั้งที่แบบเงินเฟ้อขนาดนี้การกู้หนี้ขนาดนี้แต่เรื่องการจ้างงานเนี่ยครับหรือว่า job opening เนี่ยก็ออกมาได้น่าผิดหวังเนี่ยเรียกว่า fail เลยครับหลายคนมีข้อสงสัยนะครับว่าทองคำเนี่ยควรจะไปเท่าไหร่แล้วเงินเฟ้อเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับทองคำนะครับซึ่งหากมองกันจริงๆเนี่ยทองคำเองก็ไม่ใช่บริษัทเนาะไม่มีผลประกอบการไม่มีที่มาไม่มีรายได้นะฮะแค่เป็นแท่งสีเหลืองๆส่องแงวเงางามอะไรแบบนี้แล้วมันจะราคาเท่าไหร่แล้วทำไมมันถึงปกป้องความเสี่ยงขนาดนี้ได้ครับเดี๋ยวขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคุณจะเริ่มเห็นภาพว่าทำไมทองคำเนี่ยถึงจะราคาขึ้นและทำไมควรมีทองคำเก็บเอาไว้บ้างเพื่อจะปกป้องป้องกันเงินเฟ้อนั่นเองครับอย่างแรกนะครับทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ได้ชื่อว่าเป็น self custody นะครับหรือว่าเป็นมีคุณค่าในตัวมันเองโดยที่ไม่ต้องมีใครสัญญาไม่ต้องมีเงื่อนไขในคำสัญญานะครับไม่เหมือนกับหนี้ไม่เหมือนกับสัญญาอะไรบางอย่างที่จะจ่ายหนี้ให้อันนี้เป็นทรัพย์สินไหมก็ใช่นะครับแต่ว่ามีสัญญาบางอย่างซึ่งอาจจะเบี้ยวก็ได้อาจจะไม่มีค่าอาจจะถูกโกงก็ได้ครับแต่ทองคำเนี่ยมีค่าในตัวมันเองโดยตลอดนะมากว่า ห้าพัน ปีนะครับคำถามคือเนี่ยถ้าเราไปเรียนเรื่องของเศรษฐศาสตร์เรื่องของทองคำเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าทองคำมีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงก็คือว่าเอ่อเขามองเรื่องของความผันผวนเป็นความเสี่ยงนั่นเองครับแต่ถามถึงอะไรที่มีความมั่นคงเนี่ยครับจะเป็นเรื่องของเงินสดนะครับหรือว่าพวกพันธบัตรนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยกว่าร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเงินสดกว่าประมาณห้าสิบเก้าสกุลที่พังทลายหายไปนะครับรวมทั้งประเทศรวมทั้งหนี้ของทางรัฐบาลหลายประเทศที่ก็สูญเสียมูลค่าไปด้วยครับจริงๆแล้วทรัพย์สินที่มีค่าในตัวเองนี่นะครับอย่างเช่นทองคำเนี่ยนะฮะมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับจริงมีอยู่แล้วก็ใช้แก่อสังหาริมทรัพย์เองก็ตามที่ดินเนี่ยก็มีค่าตัวเองสร้างผลผลิตด้วยตัวเองถูกไหมแต่ด้วยความที่มันสภาพคล่องต่ำนะครับหรือไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปได้เนี่ยคุณสมบัติต่างๆเนี่ยก็ถูกกดดันไปนะครับถ้ามีอันหนึงก็คือเรื่องของเงินสดนั่นเองครับเงินสดเนี่ยก็ชัดเจนว่าเราใส่เงินสดในกระเป๋าเนี่ยเฮ้ยโอเคมันก็ออกมาได้จับจ่ายได้โดยที่ไม่ต้องมีตัวกลางอะไรมายืนยันนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยมีเพียงเงินสดกับทองคำที่เป็นทรัพย์สินที่มีค่าในตัวเองคนรับแลกได้ทันทีถูกไหมฮะหลายคนบอกเอ้าแล้วพวกเอ่อหุ้นล่ะหรือตราสารล่ะอย่างที่บอกอันนั้นน่ะมันต้องใช้เงื่อนไขคู่สัญญาต่างๆเพื่อให้มันมีค่านะครับมีระบบราชการระบบรวมศูนย์ต่างๆเพื่อแบบต้องคอยตรวจสอบ confirm อย่างเงี้ยอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่สิ่งที่มีค่าในตัวเองกันจริงๆครับซึ่งหากเรามองดูสองตัวนะครับทองคำกับเงินสดเนี่ยนะฮะมันก็แหมมีค่าทั้งคู่ถูกไหมฮะแต่ประเด็นคือว่าเรื่องของเงินสดเนี่ยนะครับถ้ามันอยู่ในช่วงที่รัฐบาลไม่ดีหรือเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะครับมีการสร้างเงินขึ้นมาหรือแม้กระทั่ง real yield หรือผลตอบแทนแท้จริงเนี่ยติดลบเนี่ยนะครับ เงินเนี่ยนะครับมูลค่าก็จะไหลไปอีกอันหนึ่งนะนั่นคือส่วนของทองคำนั่นเองครับอย่างที่บอกไปข้างต้นครับว่าทรัพย์สินที่มีค่าตนเองไม่ใช่จะมีง่ายๆนะครับมันก็มีแค่เท่านี้แหละไม่ว่าเป็นพันธบัตรหุ้นมันก็จะไม่ได้เหมือนกันนะฮะผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลามองทองคำเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ได้ปันผลไม่ได้เห็นค่าอะไรถูกไหมฮะแต่อย่างว่านะครับเรื่องของการที่จะมองเห็นการสิ่งที่มูลค่าของมันเนี่ยครับมันต้องใช้เวลาหรือเข้าใจมันมากพอนะครับเพราะเราเนี่ยอยู่ในระบบที่รวมศูนย์นะครับหรือแบบว่ามีเงื่อนไขสัญญาต่างๆของทางรัฐบาลบอกว่านี่มีค่านะบอกว่าจะใช้หนี้นะฮะแต่ยังรู้ไหมครับว่าที่จริงในอดีตมันก็เกิดเหตุการณ์ที่พังทลายหรือการผิดคำสัญญาอย่างเงี้ยต่างๆมากมายแต่พอเราแบบไม่ได้มองไปแบบสิบปีร้อยปีหรือมองทั่วโลกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นเราก็รู้สึกว่ารัฐบาลเนี่ยมั่นคงนะครับฉะนั้นทองคำจะเป็นสิ่งที่ทุกคนนะครับถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์หรือแม้กระทั่งนักลงทุนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเก็บเอาไว้ครับเพื่อปกป้องกันความที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเรื่องของรัฐบาลเรื่องของระบบเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนานาถ้ามันเกิดสิ่งนี้จริงๆเนี่ยทองคำก็จะช่วยได้นั่นเองครับแต่นั้นถามว่าทองคำเนี่ยนะครับจะ perform ได้ดีมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะครับอยู่อย่างเดียวแล้วนั่นคืออัตราผลตอบแทนนะครับถ้าอัตราผลตอบแทนเนี่ยเป็นเรียกว่า real yield เนี่ยผลตอบแทนแท้จริงเนี่ยติดลบนะครับเยอะๆเนี่ยหรืออีกนัยนึงก็คือว่าดอกเบี้ยต่ำนะฮะแต่ว่าเงินเฟ้อแรงกว่าเนี่ยนะครับทองคำก็จะ perform ได้ค่อนข้างดีครับแต่ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เงินเฟ้อสูงนะครับก็ ตามหลักแล้วเนี่ยก็ควรต้องมีเก็บเอาไว้เพื่อ hedging ความเสี่ยงนั่นเองครับและยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจนะครับหรือว่าเรื่องของตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยมีความอ่อนไหวความเสี่ยงนะครับบางที่ก็บอกว่าเดี๋ยวเฟดจะมาอุ้มนะฮะซึ่งถ้าเฟดมาอุ้มก็ต้องอัดฉีดเงินเข้ามาก็ทำให้เรื่องของผลตอบแทนหรือแม้กระทั่งเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันสูงขึ้นไปด้วยนะครับก็เป็นอัตราเร่งหนึ่งนะฮะหรืออีกนัยหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ช่วยเนี่ยมันก็การ crash พอการ crash ปุ๊บก็จะมีเรื่องของความหวาดกลัวความ panic นั้นทองคำที่เป็น safe haven asset นะครับเป็น safe haven asset เนี่ยนะถ้าเงินเฟ้อโอเคมันขึ้นตามเงินเฟ้อแต่จะไม่ได้เปรี้ยงปร้างแต่ถ้าเกิดความหวาดกลัวเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปจำได้ไหมครับว่าเรื่องของ self custody ฮะเรื่องของสิ่งที่มีค่าตัวเองมันสำคัญนะครับเวลาที่ระบบพวกนี้เนี่ยมันมีปัญหามันแบบมัน crash อะไรพวกนี้ครับในอดีตเนี่ยเคยมีเหตุการณ์แบบปิดห้ามถอนเงินจากแบงก์นะฮะหรือทรัพย์สินของคุณที่อยู่ในตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ยมันก็ดอกถูก freeze ต่างๆนาเนี่ยมันก็มีมาแล้วนะครับดังนั้น self custody หรือทรัพย์สินที่มีค่าตัวเองอย่างทองคำหรือเงินสดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งจำเป็นและไม่ได้มีอะไรมากที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นได้หนึ่งนั่นคือทองคำและจะ perform ได้ดีในท่ามกลางเงินเฟ้อหรือความเสี่ยงด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมทองคำจะขึ้นถ้าเกิด crash เกิดวิกฤตหรือเงินเฟ้อนั่นเองครับโอเคก็มาสุดคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้ความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้จะพูดถึงราคาทองคำที่ดีดสูงซึ่งดีดสูงจริงๆมันสามสิบห้าจุดนะครับแรงมากเลยนะฮะสำหรับสำหรับทองคำนะอาจจะแรงมากนะครับที่อื่นอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรล่ะเพราะเกิดจากเรื่องของเงินเฟ้อที่ มากกว่าที่คิดนั่นเองนะครับที่บอกว่าจะมาแค่ ศูนย์จุดสาม แต่ขึ้นไป ศูนย์จุดสี่ เลยนะครับก็ผลักดันให้ราคาเนี่ยค่าเช่าต่างๆนะครับสูงขึ้นด้วยฮะแต่ทางกลับกันเนี่ยเศรษฐกิจการจ้างงานยังไม่กลับมาเลยนะครับกูรูหลายคนก็มองว่าโอ้โหถ้าอย่างนี้เนี่ยเฟ้อแน่นะยิ่งจะเพิ่มเพดานหนี้จะอัดฉีดเงินเข้าไปอีกนะครับแต่ของเดิมยังยังไม่โอเคเลยอัดไปอีกก็จะยิ่งเฟ้อเข้าไปใหญ่นะครับส่วนทางผมได้พูดถึงในมุมของทรัพย์สินที่มีค่าตนเองเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจว่าทองคำทำไมถึงจำเป็นขนาดนั้นนะครับทองคำเนี่ยมันจำเป็นเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นทรัพย์สินที่มาอยู่ ห้าพัน ปีนะฮะอยู่ก่อนประเทศอยู่ก่อนสกุลเงินอยู่ก่อนตลาดทุนตลาดหุ้นอีกนะครับซึ่งพวกบริษัทพวกนี้เนี่ยโอกาสพังเกิดพังเกิดเป็นเรื่องปกตินะแต่ทองคำอยู่มาตลอดไม่เคยหายไปนะครับทั้งด้วยความเสี่ยงของมันเนี่ยนะครับทองคำเนี่ยทำได้ค่อนข้างเข้มแข็งและทำได้ดีมาตลอดนะฮะซึ่งทรัพย์สินที่มีค่าในตัวมันเองนี่นะครับมันมีน้อยมากนะฮะต่อให้เป็นหุ้นต่อให้เป็นพันธบัตรตราสารหรือหนี้ต่างๆเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับคำสัญญาที่มีระบบรวมศูนย์มีผู้ให้บริการมีรัฐรองรับต่างๆนานาอะไรพวกนี้แล้วมีโอกาสที่จะสูญเสียด้วยนะครับและทรัพย์สินที่อยู่ในรูปแบบนั้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงในรูปแบบของการผิดสัญญาเห็นภาพใช่ไหมครับผู้คนเราต้องถือทองคำหรือถือเงินสดติดตัวไว้ตลอดเวลาเพื่อป้องกันความเสี่ยงอย่างเช่น bank run แบงก์ล่มนะฮะหรือรัฐบาลเกิดรัฐประหารเกิดอะไรที่มันแบบโอ้โหแบบถูกไหมฮะทหารอะไรเงี้ยก็คือมีเงินสดมีทองคำติดตัวเขาก็จะอุ่นใจนั่นแหละคือความหมายของว่าทำไมต้องมี self custody หรือทรัพย์สินที่มีค่าในตัวเองนั่นเองครับและซึ่งทองคำเนี่ยจะ perform ได้ดีในช่วงที่ real yield ติดลบนะครับหรืออัตราเงินเฟ้อเติบโตได้มากกว่าเรื่องของดอกเบี้ยนั่นเองนะยิ่งติดลบมากๆยิ่ง perform ได้ดีนะครับคนจะเริ่มทิ้งเงินสดแล้วมาถือทองคำแทนเพราะเงินสดมันจะเสื่อมค่าไวนั่นเองครับและอีกนัยหนึ่งครับถ้าเกิดวิกฤตต่างๆนานาเนี่ยนะครับทองคำก็จะเป็น safe haven asset ด้วยเนาะดังนั้นในช่วงนี้คือว่าเหมาะมากนั่นนี่คือราคาเงินเฟ้อเนี่ยเติบโตเร็วขึ้นนะครับสองคือความเสี่ยงของตลาดทุนตลาดหุ้นก็มากขึ้นถ้า crash ไป crash มาเนี่ยไม่แน่นะครับทองคำอาจจะพุ่งก็ได้นั้นก็เลยเชิญชวนนะครับก็ hedging ความเสี่ยงให้ดีนะพิจารณาให้ดีแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและจะไปทางความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็กดสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยก็มีเรื่องของทองคำ silver นะครับบิตคอยน์นะฮะ Ethereum DeFi หรือคริปโตที่ต่างๆเนี่ยให้คุณได้ยนชมกันมันเลยนะครับวันนี้เป็นอะไรไม่รู้พูดลิ้นพันกันพอดีปากเป็นแผลอีกแล้วนะครับนอนน้อยเลี้ยงลูกเนี่ยขออภัยด้วยคำที่ไม่ชัดด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.